แล้วมีบอร์ดเกมที่มันเกี่ยวกับซอมบี้ด้วยนะ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
มันอยู่ในหีบห่ออย่างดี มันก็คือ Warhammer
ภาคซอมบี้
ไม่ใช่ มันเป็นถุง Warhammer เฉยๆ
อุ้ยผมขอนี้ ชอบกล่อง
ชอบกล่องอะไรอย่างนี้อีกแล้วเหรอ
เข้ากล่องมาเลย
แต่กล่องประเทศดีนะ นี่เขาแถม
อ๋อ
ถุงผ้าให้ด้วย โอ้โห
อุ้ยอันนี้ผมขอ
กล่องก็จะเอาถุงผ้าก็จะเอา
พ่อไม่ต้องรู้ก็ได้
เหลืออะไรให้พ่อบ้างเนี่ย เดี๋ยวพ่อหาคัตเตอร์ก่อน
ก็พ่อได้บอร์ดเกมไง
พ่อต้องได้บอร์ดเกมอยู่แล้วเพราะพ่อเป็นคนซื้อ ในนี้มันจะมี ห่อใส่บอร์ดเกม
อะไรไม่ใช่ห่อ
อันนี้อ๋ออันนี้มันด้านล่างเหรอเนี่ย
อันนี้เครื่องแปลงร่าง ที่พ่อซื้อให้ผม
โอ
อุ้ยขนมเต็มเลย
้ ขนม
เฮ้ย น่ากินมาก
มีเลด้วย
เฮ้ยเขาใจดีมากเลยเขาแบ่งขนมให้พวกเรากินด้วย
โอ้เขามีขนมให้สำหรับเวลาเล่นบอร์ดเกม
โคตรแจกอะร้านนี้
อันนี้มันเป็นกล่องใส่เกม เป็นกล่องแบบเหมือนกล่อง shotgun เอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์ที่เราใช้เล่นในเกมกัน
เฮ้ย
นี่เรายังไม่เห็นตัวเกมเลยนะเนี่ย เราอธิบายอุปกรณ์กันแล้ว ในนี้จะมีซองพลาสติกไว้ใส่การ์ดในเกมด้วย
น่ากินมาก เฮ้ย
ไปเก็บก่อนไป ไม่เก็บ
ของผม
นี่มันอยู่ในนี้
มาแกะออกเลย โอ้
เอ้า เป็นด้านล่างอีกแล้ว ดึงดึง Night of Living Dead
บอร์ดเกมยุค90เลย เหมือนบอร์ดเกมเหมือนไอ้บอร์ดเกมพวกยุค90เลย
มันเก่ากว่า 90 อีกเพราะว่ามันเป็นคราบขาวดำเลยเห็นไหม มันสร้างจากหนังเรื่อง Night of the Living Dead
ผมไม่เคยดู
มันคือหนังซอมบี้เรื่องแรกเลย
ว้าว
ตั้งแต่เป็นขาวดำ
จริงปะเนี่ย
ซอมบี้เรื่องแรก
เฮ้ย
และอันนี้เป็นฉบับภาษาไทยห่อหุ้มพลาสติกมาเป็นอย่างดี
ผมได้กล่องอะไรมาผมฉีกหมด
เราจะไม่ฉีกกล่องนี้เข้าใจไหม
โปเกมอนด้วย
เพราะว่ากล่องนี้เราเอาไว้ใช้เล่น และเราก็จะเริ่มเปิดนบัดนี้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 
โอเค
อันนี้ก็จะเป็น
ปืนอันนี้เหรอซอมบี้
โทเค็นเอาไว้เล่น ไม่ใช่ซอมบี้ เห็นแล้วจะอึ้ง นี่ไงการ์ดที่เขาให้ซองมาใส่เป็นการ์ดใบเล็ก ๆ อย่างนี้ ที่เอาไว้เล่นกัน มันเล่นได้ตั้งแต่1คนถึง6คน
เล่นคนเดียวได้ด้วยเหรอ
เล่นคนเดียวก็ได้
เกมคนเหงาเนี่ย
นี่ภูเขาอย่างสวย
เกมคนเหงาเนี่ยเหมาะกับพ่อดี
ฮะ กินจะไม่เล่นกับพ่อเหรอ นี่จะเป็นคู่มือการเล่น คู่มือในคู่มือก็จะมี ทั้งวิธีเล่น มีเนื้อเรื่องด้วยมั้ง รู้สึกนะ เพราะว่ามันสร้างมาจากหนัง คือเราจะเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ เขาก็จะมีเนื้อเรื่องตาม quest ตาม mission ไปเรื่อยๆ และที่สำคัญคือเราจะได้เล่นทั้งแบบเวอร์ชั่นขาวดำและเวอร์ชั่นสี
มันปนเปื้อนกันเหรอ
นี่จะเป็นการ์ดตัวละครอย่างแท้ และนี่ก็คือกระดาน
บาบรา
ที่จะเอาไว้เล่น นี่ ในนี้ก็จะมี นี่โอ้โหเป็นกระดานแบบว่ากระดาษแข็งอย่างสวย เหมือนอย่างของกระดาน Warhammer มันก็จะเป็นกระดานแบบกระดาษแข็งสวยๆอย่างเงี้ย แล้วก็สกรีนชัดๆ แจ่มๆ
พ่ออยากเล่นเหรอเลยซื้อมา
ใช่พ่ออยากเล่น คิดอยากเล่นไหม ดูแล้ว รู้สึกยังไง น่าสนใจไหม
ก็ น่าสนใจอ่ะ
ไปลองเล่นดูสักครั้งหนึ่งเราจะติดใจ เราสามารถทำภารกิจเล่นกัน2คนได้ แล้วเรา2คนน่ะก็คือคุมตัวละครได้ทีละ3ตัวเลยนะ เราจะลองเล่นแบบตึงๆดูไหม คุมคนละตัวไปเลย เราสู้กับซอมบี้ทีละหลายๆตัว
คุมคนละทุกตัว
คุม1ตัวต่อ1คนอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะมี1คนต่อ1ตัวละครเลย เราอาจจะเล่นแบบโหมด easy โหมด hard โหมดอะไรอย่างนี้ไป โอ้โทเค็นสวยมาก ไฮไลท์ของกล่องนี้ก็คือโมเดล เต็มไปหมด
โมเดล อีกแล้วเหรอ
ใช่ ส่วนมากเราจะชอบซื้อบอร์ดเกมที่มันแบบเป็นโมเดลที่มันยังไม่ได้ลงสีมา เพราะว่าเราจะลงสีเอง
อีกแล้วเหรอ
ดีไหม ฮะ อีกแล้ว
อ๋อ
ใช่ ถูกต้อง เราจะลงสีกันเองอีกแล้วนะคิน อันนี้เหมือนกับว่าโมเดลเขาจะมีลักษณะแบบมันจะสักๆอยู่แล้วอะอาจจะไม่ต้องลงสีรองพื้นก็ได้มั้งมันสีมันก็น่าจะติดปกติ
ไหน
เราลงทับไปเลยน่าจะได้ แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นขาวดำอะเพราะว่าจะลงสีดำไปเลย แล้วก็ไล่สีขาวไปอีกทีนึง ทีนี้ก็จะมีซอมบี้อยู่ เต็มไปหมด โอ้โห อันนี้มัน
Wow.
ลุกลานพื้นที่คนอื่น
ซอมบี้
นี่ อ๋อ มันอาจจะลุกลานที่คนอื่นนิดนึง โมเดลแต่ละตัวสวยมากเลย นี่รายละเอียดดีมากเลย มีขนรักแร้ด้วย
หืม
เป็นซอมบี้ที่มีขนจักรแร้ชอบลุงคนนี้เท่ดี
อิว
เป็นมนุษย์ลุง อยากลงสีโมเดลขาวดำแล้วอ่ะ เดี๋ยววันนี้นั่งลงดีไหม
แล้วแต่พ่อ
เขาเว้นพื้นที่ลูกตาไว้ให้เราควรลงสีลูกตาดีไหมนะ
เราไม่ควรลงสีลูกตาเพราะมันจะเป็นความลำบากของชีวิต
โอเค พอจะฟัง
โมเดลใหญ่ๆยังลงลูกตายากเลยพ่อ ดูตัวเท่านี้สิ พ่อจะลงยังไง
นั่นสิ
ตายพอดี
ตรงนี้เหมือนมันมีอะไรขาวๆก็ไม่รู้อะตรงคอ
รอยกัดซอมบี้หรือเปล่า
เป็นเหมือนรอยต่อโมเดล
ปิ้นผิดพลาดมั้ง ปิ้นผิดพลาดมั้ง
สีทับก็คงหายมั้งเราลองเอาคัตเตอร์เหลาๆดู
โมเดลมันนิดเดียวเองอะ
เนี่ย paint แป๊บเดียวพวกนี้ไวกว่า Warhammer อีกเรารัดคิว paint อันนี้ให้เสร็จเร็วๆแล้วเราก็รีบมาเล่นกันไหมดีไหมปลื้มกับสิ่งที่ได้มาจังเลยคุณเห็นแล้วรู้สึกยังไงปลื้มใจมากไหม
ก็ดูดีนะมันดูเก่าดี
ซึ่งอันนี้เราทำคลิป unbox กันเฉยๆแล้วหลังจากนี้เราก็จะไป paint แล้วเราก็จะเล่นกันให้ดูด้วยดีไหม
มันเล่นได้หนึ่งคนใช่ไหม
มันเล่นได้1คน ถึง6คน ต้องมี6ตัวละคร
Wow.
เล่น2คนก็ได้แล้วเล่นตามเรื่องไปเรื่อยช่วยกัน
แต่มันก็เล่นหนึ่งคนได้ด้วยใช่ไหม
ได้
อ๋อ
ทำไมไม่อยากเล่นเหรอ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่เล่นกับพ่อเหรอ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
จะไม่เล่นกับพ่อเหรอ
ไม่มีอะไร
เล่นนะ
แสงนี้มันเปลี่ยนไฟได้ใช่ไหมมันเปลี่ยนสีได้ใช่ไหม
และนี่ก็คือ Night of Living Dead ภาคภาษาไทยปลื้มอ่ะ
ยินดีด้วย
และหลังจากนี้พวกเราสองคนก็จะลงสีกันต่อดีไหมคิน
พวกเราเหรอ
พวกเราสองคน
พวกเราเหรอ
ใช่พวกเราสองคน